อ่าครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วิธีทำนาหนึ่งไร่ได้หนึ่งตันครับผมทำนาปังเฮ็ดนาปังเด้อพี่น้อง หนึ่งไร่ในหนึ่งตันนี่เฮาสิเฮ็ดแบบใด เนาะจาน เออ <laughs> เฮาสิเฮ็ดแบบใดให้มันได้หนึ่งตัน
เออ
อ่าต่อไร่เนี่ย กับคูโบต้า แอล สี่สิบ ของเราเนี่ย ก่อนอื่น ทำหน้าดินนะครับ
เออ
ตีหน้าดินให้มันแตกนะครับมันแตกให้มันเป็นนาเรียบเดียวกันไล่น้ำออกมาพี่ ไล่น้ำออกมาโฮมกันอยู่พี่แล้วก็ ปล่อยน้ำออกแม่นบ่ล่ะ ก่อนสิหว่านเขาเนี่ย อ่าวิธีทำยังไงจะได้ผลผลิตหนึ่งตันใช่ไหมอาจารย์ เอ่ออันนี้คือคนหว่านเข้าของเรานะครับ อ่าดูนะครับ ดูการปั่นลอตเตอรี่ กับจานโลดนะฮะ ครับเบื้องหลังลอตเตอรี่ครับมันสินาเฮ็ดนาเรียบไปแล้วครับเนี่ย อ่าตีนาเรียบน้ำก็ช่วงออกไปพ้น เพราะว่าเพิ่นสิไล่น้ำมาเรื่อยๆไล่น้ำมาเรื่อยๆนะครับ อ่า ปั่นไว้ปั๊บพอดีให้นาเรียบปั๊บ ปล่อยไว้ประมาณจักชั่วโมงอาจารย์ต้องค่อยสิบ้านได้
นะ
ให้น้ำมันยุบตัวลงแม่นบ่
อ่า
อ่าให้น้ำมันยุบตัวนะครับ แล้วก็หว่านหนาๆจังหน่อย อ่า ครับทำหน้าเรียบ
การประมาณ
หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่นะประมาณหนึ่งไร่ครับนี่
การประมาณอย่าให้นาดินแห้ง
เอ่อโดยประมาณอย่าให้หน้าดินมันแห้งแม่นบ่
เอ่อ จะ
มันจะ มันจะบ่เกิดเออ นะครับ อาจารย์โลดเพิ่นสิไล่น้ำมาครับเพิ่นสิไล่น้ำมาวิธีการปั่นก็บ่แม่นว่าสิปั่น มั่วซั่ว แม่นบ่ล่ะ
เออ
บ่เกิด บ่ได้ผลผลิตถึงได้ก็ได้น้อย
เออ
เออ เพิ่นสิปั่น ลงมาเรื่อยๆกวดลงมาเรื่อยๆ ครับผม นี่ นี่ มาตรฐานครับผมทีมงานต๋องทูดอนเพลินนะครับผม วัยรุ่นเกษตร พันธุ์ใหม่นะฮะนี่เขาต้องเอาเทคโนโลยีมา เสริมสร้างแม่นบ่ครับก็ ก็จะได้ผลผลิตดี
เออ
อ่า อ่าครับ โอเคครับคลิปหน้าดูการ ว่านเข่าบานนี่เนาะ เออ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่ะลาท่านผู้ชมนะครับผมอาจารย์น้อย
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันอีกครับเด้อ
เออ เออ
อ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมมากมายแก้ว <laughs> โอ้แก้วว่าได้แก้วว่าได้ตีลีกับสิไอ้ช่องดูฮี่มัน มันต้องสุดสุดนะสิเด้อเอ้าสุดสุด
สุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลย นี่ก็ ต้องอยู่นี่เลย
นะครับเห็นน้ำไหมครับเพิ่นจะไล่น้ำมาเรื่อยๆไล่น้ำมาเรื่อยๆครับ เป็นไงครับ อ่ะ เดี๋ยวดูคลิปหน้าการหว่านข้าวนะครับผม กราบลาท่านผู้ชมขอขอกดค่าตะไคร้ให้เพิ่นเนี่ย กดค่าตะไคร้กดซับตะไคร้มันบ่
กดซับสไครต์นะครับ
อัน เออกดติดตามช่องตองทู
เออกดติดตาม ดูครับผม
เออ เออ มาทาน อ่ะครับผมกราบลาพี่น้อง